สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้ามาฮอดมันเอาบลอสร้างเพิ่นนอๆอยู่ทางเลี่ยงเมืองนี่แหละท่านผู้ชมเนาะมือ้อนี้เป็นวันอาทิตย์นี่นะนี่เป็นทางเลี่ยงเมืองเด้อคนเขาเริ่มมีการปรับแปลงอัพเกรดเส้นทางเหมืนวิ่งทางเลี่ยงเมืองในบ่ถือว่าบ่ให้มีไฟดอกไฟแดงท่านผู้ชมเลได้ไปเลยได้แล่นเลยท่านผู้ชม เล่นไปเลยอันนี้น่ะมันได้ยากเลยเนี่ยบอกเบื้องไปนะมันเป็น,ป,นปินอันนั้นะทั้งทึงเดียวเห็นอยู่นี่ลำเลี้ยทางมาจากเบื้องขัวนี่มาจากอัน,น,นเบืเ้องซ้ายมาจากอันนั้นะสะพานมิจฉาภัณลาวไทยน่อมันท่าขัวจะไปบึงการเห็นนะเดี่ยวเขวัญเจ้าเสี้ยวไปใส่นีขวัญเจ้าเสี้ยวไปนั่นขัวมิตรภาพลาวไทยนี่เคนกำลังกอ่อสร้างนี่ยพ่ มึงไปเด้อทำสูงเด้อรอดกองคนนี่แหละลอดกองคน,นก่อนังก่อสร้าง,างนเนี่ยเขาต้องไปขึนนอจอดบนใ้นรมรอดบนกอรสร้างเขายากกว่าเฝ้าอยากให้มันวิ่งบนบนโยกคานนั่นนะ่ะรถคันนี้มันจอดก้นห่วยลูกเกนมันหักลงอยู่ โชคไปโชคล้วเรื่อวันนี้น่ละล้างรถไฟที่ผมได้เหยียบแล้วต่อไปนี่นะที่แลนไปตามมันอันนาาั้นเสาตอมอซี่นี่แหละผมก็แล้วนี่เขาเป็นเสาตอมซี่โยสิละเรื่องทรายถือว่าแล้วแล้วเนาะมาจากอุดอรอนที่ข้ามไปวัวพิตพภาพลาวไทยเรื่องควัวนี่ก็ที่คนละมันนั่นจ้กวัวพิตพภาพลาวไทยสิไปอุดอรคือกันเรื่องทรายม่วงควัวดีอันนั้นครับ ต่อมอจะมีเป็นข้ามระวังความมิตรภาพลาวไทยสิไปบึงการน้ำมือเล่คนกันเล่งสีเห็นมันเลี้วไปไวนี่แหละคุณผู้ชมเออยนี่แหะการพัฒนาสร้างสาธารณูปการบ้านเมืองคนกลุ่มสำลักคนเกี่ยวข้องถึงสิแมนมีการระบาดเนาะไวรัสโควิดสิบเก้าคนก็วัวได้ยุ่งได้ย้อนเนาะแห่งงานบ่มีเพิ่งเกิดใส่แห่งงานจับเป็นส่วนใหญ่ฮะน่ะเรื่องราวมันเดินทางคุณเด้อ เว่นกันพอคุณพวกแปงสินทางไหมเว่นไปเว้นมาแล้อผู้ใดแลนโลดกลางคาาานืนกับจักบุกามาแลนเพก่็จะใต้ไฟให้เห็นดูนะเนาะอ,อันแลนผู้เว้นนี่โอ้ก็คล้ายๆเด้กลางคืน,นผู้ใดตาดีก็คือยู <c oughs> ผู้ใดตาผู้ดีอันะคนอาวุโสได้กบับพวกยากว่าเด้อตาดีผู้ดีก็ถือว่าผูนะ้ดีแล้ว มันเ่าแล้วมันก็ตามันก็ได้70%็สนตีตามันก็ยังได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยโมเนร้อยปเขนาดสีตานี่นะเอาคอยไปเอาน้ำลูกหัวใจเนาะตุดเอ๊ไปเสนอทำสุม่มบุ้งไปบุ้งไปทำสุ่มนี่แหละ การดำรงชีวิตการสัญจรกายภาพต่างๆอยู่บริเวณทางทีมทางมิตรภาพทางโอยเซาฟ้าหมายเลขสองเห็นบอกคนพีคนกรีดไม่หมดเนาะปูยางอะคนบอเอาแล้วคนหื้อวอกคนฮิตไม่เพราะมันหับน้ำหนักอันรถแทนเล่อทั้งสองรอบโได้เห็นบอกคนจุ้งใจว่าเฮ็ดเทคนกรีดไม่หมดจริงๆมันอันทางนันแอสฟัลต์มันก็ดีอยู่แล้วอห่างบอกฮาเบิ่งดทางหนามก็ดีอยู่แล้ว เอาเพิ่นว่ามันรับบได้แท้เลยรถมันใหญ่ขึ้นเยลยรถถกสูงเสาสองล้อสี่สิบห้าตันแก่เครื่องนบได้แท้แล้วมันก็ยี่ยี่ก็ทีจะเฮ็ดไม่คือเกาอีกมันก็เห็ดละมันเลี้ยวบาดเดียวซะลงทึ้งบาดเดียวมันบได้เฮ็ดลายเทื่อิ่นกว่าฉันมันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ด้ลาวไทยคายแดนหนองคายขนส่งสินค้าระหว่างลาวกับไทยเนี่ะ โอนี่เราถือว่าจุดยุทธศาสตร์ใหญ่สินค้าไงล่ะคนปวดส่งแล้วมีประวัติคนกีดบ้านาไนหว่าท่ายมือดีเด้อเบอร์เด้อครับผมเนี่ยแล้วในคนก็ลำจานนะท่ายมือแล้วคนไปเที่ยวอยู่เบื้อง้ายเบื้องขวาคนก็มาเฮ็ดไม่เฮ็ดเทไม่คือกั็คือกั็คนเทนี้หว่าภาพเจ้าก็โดนแลำบอลได้มามาเห็นที่ก็ถือว่าโอ้คนไปไวเลยสองสามเดือนแลำบอลได้มาเบิ่ง หือว่าคนก็ไวสมควรเนยลิงเอาเทเอาว่าเนี่ครับดูเด็นทางแล้วป่าเนี่ยทางเฮ้ยช่วยคนตะเคียใหม่เพล่อนี่ครับผมหางเฮ็ดไปบุงปง้งปอฮัมซู้ย ในเบิร์ดละอบทางเป็ดน,นี่นเดินยาเดินยาฝรั่งนี่นะเจ้าหน้า็ดเป็ดคนขี่เสริมเล็กเพิ่นแล้วโหเรือ่ะทงผู้สมเด๋ยวนี้กำลังเบิรงแล้วมันก็คือกับอาบูจบโ,จโบรามต่อไปมันก็จบงามเลยนี่นะเฮ้ยอันนี้จะมาเว้นอีกเว้นไม่ได้มารกะว่าจะเป็นกำลังปัปูวแปลงเทใหม่ครับ คนเกี át, ยรติมากนะนะนีแลละเส้นทางมิตรภาพทั้งดอกมาเท็กซองมุ่งหน้าไปสู่ขวามิตรภาพลาวไทยท่านผู้ชมดูมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะวันที่17เดือนกรกฎาคมปี2 0งพสอก็คือพุทธ่สองวันลอยหกสิบ่้าวัพิธีพิเดษท่านผู้ชมตั้งเลขใส่โ คือว so ่าข้าเจ้าขก็ไม่เคยได้เห็นนะเลยได้เห็นเลยบนตั้งเล็กไปแล้วบนกระดิเทคนกรีฑาทับเลยไม่เคยเดยนะบนโต้กันเละเป็นเล็กใหญ่ๆอันที่วนยองไว้ยองไว้ฮบนโตอระวังคนกรีฑะคนกีฑาองโาณหรือว่ามาตธรรากล่ะถือว่าโมเดิร์นโมเดิร์นเด้ไอ้่กี้บมเคยเห็นที่ไดอาก็เคเห็นใเข้าราชอาก็ได้ข้าราชกาดสต้เฮียนมา เัี้ยนะเงี้ยมันี่ยนะแต่ว่าบบได้เฮียนเรื่องขัวทางโดยสปอสเนาะแต่ว่าหู้ซื้อว่าอันน่ยระบบขัวทางอ่ะเทเขาจีดรุ่นใหม่หรือว่าถือว่าวิทยาศาสตร์ทันสมัยสมควรได้รังสมหรือว่าเข้าราการถอดถอนโบเงี้ยลายอันหลายแนวเห็นแล้วเดี๋ยวมันเสียหายมันดีจากก้าวฮิตจากก้าวเด็ดจากไม่้นะเดี๋ยวนะไป็นกี่พื้นเทเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกเนาะบล็อกละน้อยละน้อยละน้อยย้อนว่า อันรถอันนั้นมิกซ์สันลายเนาะมันบได้มันเทเป็นบล็อกบลอกมันซาคน้บัวเนเทเป็นบล็อกเลยเฮ็ดเทยาวเถอะละอันนั้นสามรอยเมตรผูโรดเท่บัเดียวสามร้อยเมตรเถอกต่อข้างต่อข้างรถมิกซ์มีแลนมาแลนมาแลนมาแล้วพีตัวจักบีอันบีบจบกบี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 บบีบบีบีนีบีบน แล้วเลยบบได้มีไม่แบบไม่เบอร์อเหมือเดอิมท่านผู้ชมเดิมบีบแล้วก็ช่วยคนบีบออกคือก็บีบอันนั้นเป็ดขาดมม้าวนมอันนาตะโก้อย่างนี้นะบีบบีบส่วนมันบีบแล้วนะแข็งได้ังมังตะเรนได้โอบทำอะไรได้มันก็แข็งนะมันก็บโบนีันนะโบมีไม่แบบทา่านผู้ชมบบได้ใส่เล็กแบบด้วยไม่แบบเพชรเอาแบบนั้นโลดพระเจ้าก็เคยลงคลิปอินไลน์เถือให้หทรวมเบิ่งอยู่ <ง ains> เววรื่องไส้มืออะ่รแบบนั้นกันรถเทรลเลอร์นี่แหละเบิร์ตอ่ะอันนั้นจอดไว้ที่นี่นนนไปหัาเอาเครื่องอยู่อยู่ยโซโโลล่ัวลาวอยู่ฟังเลียงจันทร์แล้วก็รวมเลี้ยงจันทร์ท่าบุกท่าตะแลงหมดเลยอยู่ขวามือก็เป็นด้านอากาศมันกวนรถล้าลกกงผ่านทาก็มาจอดไว้ที่นี่รถแก้เครื่องจะบอกว่าได้ผ่านเลี้ยงคานผานีอากาศก่อนเด็งก่อนไปได้ก่อนเท้าได้ นี่เบิ่งเอานี่แหละการนพะัฒนาสร้างสาบ้านเมืเองเพิ่นไปสัมพันุ์เขาบอกไงว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีเขาก็ย่องยองสมเซยเพิ่นสะอ่อนเพิ่นดีบ้านเมืองเด็กดีเขาก็บอกว่าดีบอกไงว่า,าสิมาอวยมาเอ่ยเพิ่นว่าเป่ะเฮ็ดได้ดีเขาก็สมเซยเพิ่นเฮาบ้านเขาก็เฮ็ดได้ดีกันนะดีซ้ำเอาแล้ว อ๋อจาเศษที่ของเัาทุนหอนเงาุ่นไล่วยู่ซ้ามือนี่มันรถที่ไปเอาเครื่องอยู่ทางฟังนะเม่เดิรถเป่าเนี่ยตัวรถเต็มฮันม่น่าที่ไปอันตัวรถเต็มฮันม่น่าที่ไปอันส่งเครื่องเนาะส่วนหลายวัสดุก่อสร้างน่ะพระารามโสมไปเบิ่งดานเนาะดานก้อนนี่นะนี่ละดานอันน่ดานอั่นอันน่ะ ขวมิตรภาพเรา,ทาไทยเดินผู้ชมเดอ้อรถล้างผ้านาก็ดหลายบรอยู่ขอาเจ้ามาเทือนี่ก็ถือว่าแปลกหูแปลกตาอะไรนี่นะผู้ชมคุณนะรถล้างผ้านาเตมนักท่องเที่ยวกนต่างเก่าเดอ้อไปเบิ้งคลิปตัวเก่ากับคลิปมือนี้นี่ต่างกันหลายนี่มาขาวไปขาวมาบุญม,มบอลจด,ดบุญท่าวผู้ชมเบิ้งไปบุญไปหลังวานขี่ีเมลียนเหี้ย ไดได้เส่ได้ใ,ใส่โซนอเลยเนี่ยมันถ่ายยากลายไปหาค้ามจโซนอไปว่าการปบแดนนองคาย,ยาาก็เนลร์คนมันรุดตกติกต๊กๆิลวงลายไฟมากโอ้ไที่มินมีไอที่ไงไงไงเว้างสุดบุ่มไปบุ่มไปขเขาชอบปัจจุบ้านชมล้อไปตามนี่แหละ สะานมีสะพาพเรา,าไทยไฟแดงเขาก็ร้อนั่งไปนู่นสุน่นเนาะไปเด้อเบึงเงยาวไปโลดมือนี้ตั้งลงคลิปให้ท่านซุมได้เบึงเงยาวไปหือว่าคืนแล้วน้องเขากัเจ้าสองเดือนโบได้มามาบานยู้ึกื่า คือคื่นล้ายทางสุนเมื่อนี้ผิดนอาทิตย์รถเอันเน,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 นลเลอร์รถแกเครื่องกรบโหบลายพร้อมเป็นอาทิตย์มันข่ามบาได้ที่ปนน็นใหอยข่ามลงมามีแต่รถโดยสารเพื่อให้ข่าม รถธรรมดารถขนทรงคนหม้ขาวนนครบเยวันจัวันการขุดพัดซุกกับรถขนทรงอ่ะนะนะซีล้อซิขนทรงขนาดน้อยกระบะขนาดน้อยพไทยพ่ไทยอนเนาะนทพ่ไทยคามแต่รถเทลเลอร์ใหญ่ๆเท่าสองล้อนี่ิบล้อหรือเท่าสองล้อคนหมยค้ามน้องสองฉีดพยังงอด้านภาษีก่อิคนบริเวณเดียวเฮ้ยเจ้าก็ เพิ่นบกวนให้เจ้าเจ้าก็ข้ามบ่ได้เลยอ่ะสูงนี่เบื้องเรานี่แหละของทางซแยกตัดกันระหว่างทางสิไปขวงตะเฝ้าละไให้กับทางทิ่ไปพูดละนี่แหละไปคั้นไปซื้อไปนี่จะไปพูดละแ้มของแล้วก็ซักไปจะทาบอพูดละไปซื้อเด้อคราเจ้าสิบ่ไปซื้อเอะไรที่เลีเ้ยวขวัวเรือไปเนาะเรือไป ชอบก,กินฟอกกินเฟอร์ไปซะละท่านผู้ชมเนี้ยได้หิวข้าวจะหันยามนี่เที่ยงแล้วนี่นะรอกินข้าวกินน้ำไปสุดเดอ้อทา่านผู้ชมรอเจอแล้วถึงเนี่ยมาเบียกมางานได้ดียังงานแล้วถึงวันทิตย์แดงเลยพักขี่รถรอไปใี่ละรอท้ายหูเอาคลิปลงไปพอไปพ,พี่น้องได้หรือว่าท่านผู้ชมได้เบิง้งน้ำกันนีล่ละน้าสไลด์ก็แม่ ชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศอยู่อาศัยอยู่ต่างประเทศคนหลับคนบ่ได้มาดินาะงคนโบไดมาคนบ่ได้เห็นเนี่ยก็ให้เพคนเห็นน้ำกันคือกับคื็ไปน้ำกันนี่แหละเห็นน้ำกัดเนาะข้าพเจ้ากับเบิ้งของเพิ่นคือกันเพคนอยู่ต่างประเทศเพคนเที่ยวไปทั้งใดอเมริกาะไม่กายเอลอไอแลนรถอยู่ใส่อยู่ใส่เพป็นกระทายเบิ้งข้าพเจ้ากับเบิ้งของเพิ่นคือกับไปน้ำเพิ่น คัเออบเจ้าก็มีโอกาสได้ไปน้ำเพิร์ดดิได้ผินเด้ประเทศอเมริกาก็ได้ไปกับเบิ่งในคลิปวิดีโอของเพิร์นั้นเพิน์ดมีโอกาสได้มาเขาจะเบิ่งกับขเขาทุกคนทุกเบิ่งกันแล้วก็เป็นเอฟซีกันเนาะไปซะแล,ะ 1, ล้น,นงยงแฮมพันล้านเนาะโอยพันล้านซาลายเป็นด์ลาเนาะมาพักมาพักก่อนทจะไปมียงค์ทรงซอบมาพัก แมที่ได้มาตรฐาน,นาทานุกวัดทันอ่าลงไปทางสนมนซอกินฟอกินเฟอร์ไปซะแล้วช็อคุเทียนบุ้มือดีันาดีสิบเจ็ดเนาะเจ็ดเทีดว,วันทีสิบพกื่อวานมันพักนี่ขายอย่นี้ยยว่านะห้านขายเฟอร์เฟินกับักวันทีสิบกกับวันที ก็ที่หนึ่งของทุกๆเดือนตัวเดือนหนึ่งพักสองมือลงไปพุ่งปปอยศูนย์บ้านโจมันี้ยุคขวามือก็เป็นขวามือนี่ก็เป็นสภาพวิตรภาพลาวไทยเลยนี่ขวามือเดี๋ยวหัวหัวอ,อ,อ้อมบริเวณน,นัน่นนะเนาะขวาวิตรภาพลาวไทยเพื่อนี่หัวนี่ เรียบม้วเรียบม้วสะพานนั่นแหละเรียบห้วนหัว,นนหว,หวมันจภาพเราไทยอยู่ตรงนั้นไปเนาะโอ้สุยดยอดวัจอดละลายแล้วมัน,านอาดฟืนนะคุณโอ้มันสิวัดลายสมควรด้วยทางสมเด้อ จ้าขอสิยุติค <pues> ลิปเท่าีโชคดีโชคดีทุกคน